ดีๆการทำสมาธิที่แบบ ช้าๆมันง่วงเหงาหาวนอน
ง่วงนอน
นี่คือสมาธิทำกสิณน้ำมีกสิณน้ำกสิณไฟ กสิณดินกสิณลมกสิณสีต่างๆ อยู่ในหมวดกสิณ10อย่างนะ ไม่ได้นำมาสอนมั่วนะมันอยู่ในหมวดของกสิณ10อย่างจ้ะแต่ว่าแม่ชีนั้นนำมาสอน2อย่างขอบอกแต่ลูกศิษย์คนไหนที่จะฝึกกสิณไฟจะต้องฝึกกสิณน้ำให้ได้ก่อนเนาะ
เพื่อให้จิตชุ่มเย็นแล้วก็ใจเย็นขึ้น
อันนี้ไม่ได้เอากาวติดนะจ๊ะขอบอก
สาธุนางลูกสาธุ เหตุนี้เองแม่ชี
เนาะ
ถ้าอาจารย์กับแม่ชีอยู่แม่ฮ่องสอนจะไปหาถึงแม่ฮ่องสอนไหม มันไกลน่ะ สงสารลูกศิษย์ขับรถเดินทางไปกลับก็เป็นหมื่นแล้วค่าน้ำมันอาจารย์ก็เลยเสียสละกับแม่ชีเนี่ยจะลงมาอยู่กรุงเทพยินดีต้อนรับไหม อยากให้มาอยู่กรุงเทพไหม ตรงไหนล่ะทีนี้ ไม่มีที่ดินจะอยู่ ไปขอนอนบ้านโยมก็เกรงใจไปนอนวัดอื่นก็เกรงใจก็เลยไปเห็นที่ดินที่หนึ่งใกล้ๆสนามบินจะช่วยทำบุญซื้อที่ดินสร้างหรือไม่สร้างล่ะ
ช่วย เอาอย่างนี้ละกัน ก่อนที่กสิณนะ เป็นอย่างนี้เราจะสวดมนต์ เนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงแม่ชีก่อนเนาะว่าแปลความหมายคืออะไร ขอให้ท่านฟังแล้วหลังจากนั้นสวดตามดีไหมจ๊ะ เนาะเดี๋ยวขอนั่งหน่อยเนาะ
สวดคำแปลใช่ไหม
เอาละเดี๋ยว คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะพระอาจารย์ คือสมาธิของแม่ชีเนี่ยจะสวดไปด้วยทำสมาธิเอาน้ำตั้งศีรษะไปด้วย วิธีการทำสมาธิเอาน้ำตั้งศีรษะนี้คนไหนที่ชอบปวดไหล่ปวดศีรษะ ปวดเอว เขาเรียกว่ากระดูกคอเอียงไปทับเส้นประสาทของเราเนี่ยมันเอียงไปข้างหนึ่งน้ำในสมองมันเอียงไปข้างหนึ่ง หลักของวิทยาศาสตร์ก็คือว่า น้ำในสมองเนี่ยมันเอียงไปข้างหนึ่งที่ชอบปวดศีรษะใครที่ชอบปวดศีรษะยกมือขึ้น โอ้โหเยอะเลยเนาะ ใครที่ชอบปวดไหล่ข้างเดียวยกมือขึ้น โอ้โหอันนี้ก็เยอะ ใครที่ชอบปวดเอวยกมือขึ้น อันนี้ก็เยอะ ใครที่ชอบปวดตายกมือขึ้น อันนี้ก็มี
เมื่อก่อนแม่ชีจะใส่คอนแทคเลนส์เนาะแม่ชี
เมื่อก่อนแม่ชีใส่คอนแทคเลนส์นะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องจ้ะเพราะฝึกนี้แหละแต่ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะ มันได้ผลมันช่วยได้มากเนาะต้องไปฝึกดูแต่ต้องฝึกทุกวันและทำทุกวัน นะ เมื่อกี้นี่
นี่เป็นวิธีธรรมโอสถธรรมบำบัด
ธรรมะบำบัดสมาธิกสิณน้ำนี่ก็บำบัดเขาเรียกว่าทาราบำบัด เนาะ
เห็นไหมแม่ชีมีคนถามพระอาจารย์กับแม่ชีเยอะเลยมางานนี้แล้วได้อะไรแม่ชีบอกรู้สึกนะว่ามาแล้วได้อะไรวันนี้
นี่ โอ้โหได้เยอะเลยค่ะพระอาจารย์ นี่ไงคะได้ก็คือนี่แหละคือกสิณน้ำ
ได้ความรู้อะไรบ้างวันนี้
มาดูแม่ชีลอยน้ำน่ะเลยโอ้ยใครก็ลอยได้ มันลอยได้ทุกคนแหละจ้ะแต่มันจะ จมหรือว่าลอยอะไรอย่างเงี้ย ดีไหม เนาะไม่เป็นไร ทำได้ทุกคน สมาธิในน้ำทำได้ทุกคนและสมาธิตัวนี้ก็ทำได้ทุกคน เนาะ เอาละพร้อมเพียงเดี๋ยวฟังก่อน แม่ชีจะสวด เป็นภาษาบาลีและแปลให้ด้วยว่าความหมายของสมาธิออกเสียงอนุสติกรรมฐานนั้น เป็นยังไง แปลว่าอะไร เดี๋ยวจะแปลให้ฟัง พุทธังสรณังคัจฉา มิ ข้า พระเจ้าขอระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ธัมมังสรณังคัจฉา มิ ข้า พระเจ้าขอระลึกถึงคุณพระธรรม ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพระเจ้าขอระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก นี่คือคำแปลเอาละเราสวดพร้อมกันกับแม่ชีดูสิ เปล่งเสียงออกมาให้สุดเสียงของเรา นะเดี๋ยวว่าตามก่อนเนาะ พุทธังสรณังคัจฉา มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ดังๆจ้ะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง พุทธังสรณังคัจฉา มิ
คัจฉามิ สรณังคัจฉา มิ สังฆังส สรณัง คัจฉา มิ
ข้าพระเจ้าขอระลึกถึงคุณพระธรรม
ข้าพระเจ้าขอระลึกถึงคุณพระธรรม
ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา มิ
ข้าพระเจ้าขอระลึกถึงคุณพระสงฆ์
ข้าพระเจ้าขอระลึกถึงคุณพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
สาธุ
ขออีกรอบหนึ่งแม่ชีดังๆพร้อมกันหมดเลย
พุทธังสรณังคัจฉา มิ ข้าพระเจ้าขอระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ธัมมังสรณังคัจฉา มิ ข้าพระเจ้าขอระลึกถึงคุณพระธรรม ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สังฆังสรณังคัจฉา มิ ข้าพระเจ้าขอระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทนาสาธ
ค่ะพระอาจารย์ก็รับพรเป็นภาษาญี่ปุ่นก่อนเนาะ
ุ
โอคานิโมจิโอคานิโมจินะ อาริกาโตอาริกาโตเซียวาเซนี่เซียวาเซนี่เพราะว่าต้องให้พรลูกศิษย์ที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นด้วยและผู้ที่มีส่วนร่วมในงานนี้ก็คือเจ้าภาพใหญ่ครับอาจารย์
สาธุ ลูกศิษย์จากโตเกียวโยโกฮาม่า
อิ โต ละอิโตบ่แม่นมีดอิโตเด้ อิโตก็คือเงินละก้อนใหญ่มากมากละมากมาก
รู้สึกผิดคิวว่าคิวนี้ไม่ได้ซ้อม
อิชิโอกะอิชิโอกะอิชิโอกะ
อาริกาโตโกไซมัส
อันนี้เงินก้อนบักใหญ่ๆละบักใหญ่ๆเด้อขะหน่อย พุ่นเด้ กำมันเตะก็ได้ใส่ กำมันเตะก็ได้ใส่ เดโน
สาธุ
แปลความหมายว่าโอ้ย ขอให้อดทนแล้วก็สู้ไปเด้อละลูกลา ความเจ็บอย่าใด ความไข่ยาสุมี พุ่นเด อันต่อไปเป็นภาษา